กราบขอบพระคุณ และ กราบขอมีส่วนแห่งบุญ กับหลวงพ่อหลวงพี่แล้วก็พี่ๆน้องๆคณะศรัทธาสาธุชนของทุกๆวัดด้วยความเคารพ วันนี้จัดขึ้นเพื่อที่พวกเราจะกราบขอบพระคุณและกราบขอมีส่วนแห่งบุญกับทุกรูปทุกท่านทุกวัดทุกท่านมาณโอกาสนี้ เดินเข้ามาในวันนี้นะคะขนลุกตลอด ปลื้มน้ำตาไหล เพราะการถวายมหาสังฆทาน ถือว่าเป็นบุญที่ใหญ่มากๆพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสรรเสริญเอาไว้ว่าการถวายมหาสังฆทานเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ไพศาล บุญนั้นมากกว่าการถวายโดยเจาะจง แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียววันนี้จึงเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐของพวกเราทุกคนที่ได้มาอยู่ณที่นี้กราบขอบพระคุณและกราบขอมีส่วนแห่งบุญกับทุกท่านด้วยความเคารพยิ่งค่ะ
สาธุ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ในวันนี้นะคะ ในนามของศิษยานุศิษย์บูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย นำโดยคุณพ่อทวีคุณแม่ปราณีโรจนศรีวิไล ครอบครัวห้างทวีกิจ ซุปเปอร์เซ็นเตอร์และทวีกิจทุกสาขา และ
ขออนุญาตครับ
คณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรทุกท่านที่มาอยู่ร่วมกันณที่นี้ อยากจะกราบเรียนความในใจ ของญาติโยมสาธุชนทุกท่านให้กับพระคุณเจ้าได้รับทราบ ว่าวันนี้โยมทุกคน บังเกิดปีติ บังเกิดมหาปีติ หลังจากภัยพิบัติโรคระบาดโควิด ได้ ผ่อนคลายในวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของจังหวัดบุรีรัมย์ในนามของ คณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม เจ็ดสิบเก้า ปีหลวงพ่อธรรมชโยที่ได้มีโอกาสจัดพิธีถวายมหาสังฆทาน ญาติโยมทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการเจ้าอาวาสจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด วัด ที่ เสียสละเวลาเดินทางไกลมาจากทุกอำเภอในจังหวัดบุรีรัมย์ มาเป็นเนื้อนาบุญ ให้กับญาติโยมทั้งหลาย บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย พระภิกษุสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลก พระภิกษุสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญอันอุดมสมบูรณ์ ให้กับสาธุชนทุกท่าน ในวันนี้ พวกเราทุกคน ซาบซึ้ง และ ขอกราบขอบพระคุณ ขอกราบอนุโมทนาบุญกับพระเดชพระคุณพระคุณเจ้าทุกรูป ที่ทุกรูปเป็นประดุจดัง แสงสว่างของอำเภอนั้นๆ เป็นประดุจดวงอาทิตย์ เป็นประดุจผู้นำบุญ ผู้นำแสงสว่างให้กับตำบล ให้กับชุมชน ให้กับอำเภอของพระคุณเจ้า ญาติโยมทุกคน จะต้องสั่งสมบุญที่จะเป็นเสบียงในการเดินทางไกล ในสังสารวัฏ ในวันนี้ พวกเรามีบุญญาลาภมีความโชคดี ที่ได้ มาเป็นส่วนหนึ่ง ในพิธีวันนี้ค่ะ และ พิธีวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย นะคะ พวกเราได้รับความเมตตา นะคะ จากท่านประธานสงฆ์พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตา ให้ใช้สถานที่แห่งนี้ และเมตตาเป็นประธานสงฆ์ วัดกลางพระอารามหลวงเป็นจุดศูนย์รวม เป็น ประดุจดังผู้นำบุญในการสร้างบารมีของจังหวัดบุรีรัมย์ พวกเราทุกคนต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชหลวงพระคุณหลวงพ่อด้วยความเคารพอย่างสูง และ กราบเรียนพระเดชพระคุณพระคุณเจ้าทุกรูปว่าการทอดกฐิน ปีที่แล้ว หลวงพ่อธรรมชโย อยากที่จะได้บุญกับวัดทั่วประเทศ ห้าพัน วัด จังหวัดบุรีรัมย์ ได้โควต้า หนึ่งร้อยสามสิบ วัดค่ะ ปีนี้ได้เพิ่มขึ้น เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด วัด สา
สาธ
ธุ
ุ
และ ทั่วประเทศทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ห้าพัน วัด หลวงพ่อธรรมชโย ได้บอกบุญลูกๆ หลานๆ ลูกศิษย์ บอกบุญกัน แต่ละวัด ที่มีการทอดกฐิน เราในฐานะ ผู้นำบุญแต่ละอำเภอจะน้อมนำปัจจัยไปถวายเป็นบริวารกฐินวัดละหนึ่งแสนบาท
สาธุ
ซึ่งจะไปในวันที่แต่ละวัดมีพิธีทอดกฐินอีกครั้งหนึ่ง สำหรับในวันนี้พวกเราทุกคนจึงขอโอกาสในการน้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรม น้อมถวายภัตตาหารเพล น้อมถวายเครื่องไทยธรรม แด่พระคุณเจ้าทุกรูป และคณะผู้นำบุญทุกๆคนได้ตั้งใจนะคะในการจัดพิธีกรรมวันนี้ ท้ายที่สุดนี้ ญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่มาจากทุกวัดกัลยาณมิตรทุกท่าน คณะผู้บริหาร ทีมงานทวีกิจทุกสาขา และสาธุชนทุกท่าน ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ประนมมือขึ้น หลับตา ตั้งจิต น้อมกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณพระคุณเจ้าทุกรูป น้อมกราบอนุโมทนาบุญ ขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งกำลังใจ อันบริสุทธิ์ไปยังพระเดชพระคุณพระคุณเจ้าทุกรูป ขอให้ทุกรูปได้มีแต่ความสุข มีแต่ความปีติ และมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โยมทุกคนขอส่งกำลังใจ ขอกราบอนุโมทนาบุญ ขอกราบขอบพระคุณจากใจ ด้วยความเคารพอย่างสูง ขอกราบอนุโมทนาบุญด้วยเจ้าค่ะ
สาธุขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับกัลยาณมิตรเพียงใจกัลยาณมิตรดารุณีโรจนกิจวิไลนะครับ คณะประธาน